ดีจนต้องบอกต่อ เพียงแค่กินหอมแดงเป็นประจำ เกิดสิ่งดีๆ มากมายขนาดนี้ต้องลอง หัวหอมแดงเป็นสมุนไพรไทยที่ได้รับความนิยมนำมาประกอบอาหารกันอย่างช้านาน ซึ่งไม่ว่าจะเป็นกับข้าวเมนูไหนของภาคใดก็ล้วนแล้วแต่มีหอมหัวแดงอยู่ด้วยกันทั้งนั้นครับ และแน่นอนว่าถ้าหากคุณรับประทานประจำ คุณจะได้รับประโยชน์ต่อสุขภาพของคุณดังต่อไปนี้ 1. ลดอาการอักเสบของร่างกาย แก้ปัญหาเรื่องผิวพรรณ 2. บำรุงผิวพรรณให้เปล่งปลั่งสดใส ลดเลือนริ้วรอยและจุดกระได้ 3. ช่วยเพิ่มพูนภูมิคุ้มกันในร่างกาย และกลิ่นรวมไปถึงน้ำมันหอมระเหยของหอมหัวแดงนั้นสามารถช่วยบรรเทาอาการไข้ได้ 4. ช่วยลดไขมันในร่างกาย และสามารถช่วยบำรุงหลอดเลือดของคุณให้แข็งแรงได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิม 5. อย่างสุดท้ายครับ สามารถช่วยบำรุงระบบประสาทและสมอง รวมไปถึงช่วยให้เจริญอาหารมากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับเด็กและผู้สูงอายุเป็นอย่างมาก ช่วยทำให้ร่างกายเจริญอาหาร รับประทานอาหารได้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมครับ ประโยชน์ดีๆ มากมายขนาดนี้ อย่าลืมหามารับประทานกันเยอะๆ นะครับ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ